ไปแล้วเด้อ ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ไปอยู่ทางอื่นเด้อไปอยู่ทางอื่นเด้อ อย่ามาอยู่นี่ไปไป ไปอยู่ทางอื่นไป ไปอยู่ทางอื่นไปไปอยู่ทางอื่นไป ไป อยู่ในป่าไปไปอยู่ในป่าไป ไปอยู่ในป่าเด้อไปอยู่ในป่าเด้อไปไป ไปแล้วเด้อ เอามันเกี่ยวมือปะ ไปไปไปสิปล่อยไปปล่อยปล่อยปล่อยมือปล่อยมือสิปล่อยน่ะ ปล่อยมือเด้อ เอาปล่อยมือสิได้ปล่อยวะ เออเออเออ
ไอ้กะหวีออกไปจังซี่แหมอ้าย
มันเกี่ยวมืออยู่ มันวีบวก ไป